สนามบินที่จะได้ประโยชน์ก่อนนะครับไปจนถึงสายการบินแล้วก็โรงแรมเนี่ยก็จะได้ sentiment เชิงบวกจากนักท่องเที่ยวจีนที่เข้ามาในไทยนะครับนักท่องเที่ยวที่เป็นมาเป็นกรุ๊ปทัวร์เนี่ยน่าจะกลับมาในช่วงครึ่งหลังของปี 2023 สายการบินเนี่ยไม่ว่าจะเป็น AV หรือ BA เนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะมีนัยยะพอสมควรนะครับสำหรับตัวของนักท่องเที่ยวจีน
คุณปลื้มครับ ไฟนักท่องเที่ยวจีนหลังจากเขาประกาศเปิดประเทศเนี่ยมาถึงไทยแล้วใช่ไหมจะส่งผลยังไงบ้างจะทำความคึกคักมากขึ้นไหมต่อหุ้นในกลุ่มสนามบินและสายการบินรวมทั้งโรงแรมด้วยครับคุณปลื้ม
ครับก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ flight ช่วงแรกที่เข้ามาเนี่ยมันจะเป็นschedule flight นะครับซึ่งเป็น flight ที่มีนัก ท่องเที่ยวเนี่ย book ไว้ ล่วงหน้าพอสมควรแล้วนะครับส่วน สายการบินแรกที่มาเนี่ยคือ Xiaomi Airlines นะครับก็ คิดว่าพอหลังจากนี้สัก 2 สัปดาห์เนี่ยหรืออาจจะมากกว่าเนี่ยก็อาจจะมี flight ที่เป็นการ flight เป็น daily flight ออกมาให้นักท่องเที่ยวจีนเริ่มทยอยเข้ามาในไทยพอสมควรนะครับซึ่ง ต้องตอบว่าตัวของนักท่องเที่ยวจีนเนี่ย คิดเป็น20 เกือบ 30% ของนักท่องเที่ยวที่เคยมาไทยในช่วงก่อนเกิดโควิดนะครับซึ่งแน่นอนครับนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยการ spending หรือว่าการใช้จ่ายของเขาเนี่ยมันหนักกว่าประเทศอื่นนักท่องเที่ยวจากประเทศอื่นพอสมควรนะครับมันก็คาดว่า sentiment เชิงบวกกับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มตั้งแต่สนามบินที่จะได้ประโยชน์ก่อนนะครับไปจนถึงสายการบินแล้วก็โรงแรมเนี่ยก็จะได้ sentiment เชิงบวกจากนักท่องเที่ยวจีนที่เข้ามาในไทยนะครับ
ครับ คุณปลื้มครับทางหลักทรัพย์พายประเมินว่าปีนี้นักท่องเที่ยวจีนจะกลับเข้ามาเยอะไหมใกล้เคียงกับตัวเลขของททท.ไหมครับคุณปลื้ม
ครับเดิมทีเนี่ยททท.เขาก็มองเนี่ยอาจจะเป็นช่วงครึ่งหลังไปเลยนะครับแต่พอมา ช่วง 2 สัปดาห์ที่มีการประกาศออกมาเนี่ยก็คิดว่าการปรับ forecast ของนักท่องเที่ยวที่ไม่ว่าจะเป็นของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับรวมถึงททท.เนี่ยผมคิดว่าการปรับครั้งหน้าเนี่ยน่าจะมีอยู่นะครับเดิมเนี่ยเขาคาดไว้ประมาณ 22-25 ล้านนะครับทางเราเนี่ยก็อาจจะมองถึง upside ที่มากกว่านั้นนะครับอาจจะเป็น higher band เลยถึง 28-30 ล้านด้วยซ้ำนะครับถ้าเราเห็นเนี่ย จำนวนคนอย่างประเทศอินเดียเนี่ยซึ่งมีประชากร ใกล้เคียงกับประเทศจีนเนี่ย ช่วงที่เขาหายไปในช่วงโควิดเนี่ยหลังแล้วพอในช่วงเดือน 7 เดือนกรกฎาคมนะครับปี 2022 เนี่ยมีการเปิดประเทศของบ้านเราฝั่งบ้านเราเนี่ยการกลับมาของนักท่องเที่ยวอินเดียเนี่ยมันก็ใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ 6 เดือน ซึ่งกลับมาในระดับที่เท่ากับ ก่อนโควิดนะครับส่วนนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยถ้าเรามองแบบว่า conservative หรือมองแบบอนุรักษ์นิยมหน่อยเนี่ย สักใช้เวลาสักประมาณ 1 ปีเนี่ย ผมคิดว่า ปริมาณนักท่องเที่ยวจีนที่เราเคยเห็นในปี 2019 เนี่ยคิดว่าน่าจะเห็นได้ภายในเวลา 1 ปีนะครับครับผม
ปีหนึ่งมีโอกาสลุ้นว่านักท่องเที่ยวจะกลับมาใกล้เคียงก่อนโควิดใช่ไหมครับคุณปลื้ม
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับผมอาจจะเป็นไตรมาส
นะครับ
1 ปี 2024 นะครับ
ครับคุณปลื้มครับคิดว่าช่วงแรกนักท่องเที่ยวจากจีนเนี่ยจะเป็นนักธุรกิจมาก่อนหรือเป็นนักท่องเที่ยวกลับมาก่อนได้ข่าวเขาบอกว่าอั้นๆกันเยอะเลยกลุ่มไหนจะมาก่อนครับเนี่ย
ครับผม ใช่ครับคิดว่าที่กลับมาก่อนจะไม่ใช่ทัวร์นะครับเพราะว่าที่จะกลับมาก่อนจะเป็นพวกที่เป็น medium to high income สำหรับนักท่องเที่ยวจีนที่เป็นมาเที่ยวเองมากกว่านะครับแล้วก็สามารถที่จะจ่ายค่าโรงแรมณปัจจุบันที่มันค่าโรงแรมที่มันสูงได้เนี่ยน่าจะเป็นระดับนักท่องเที่ยวชั้นบนแล้วก็ชั้นธุรกิจมากกว่าที่จะกลับมาเร็วกว่าพวกที่เป็นทัวร์นะครับทัวร์เนี่ยอาจจะต้องมีใช้เวลาการ set up แล้วก็แน่นอนครับ flight เนี่ย flight การบินที่จะบินมาไทยเนี่ยมันไม่ได้ set up ด้วยโดยใช้เวลาเพียงแค่เดือน2เดือนนะครับมันก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับก็คิดว่า นักท่องเที่ยวที่เป็นมาเป็นกรุ๊ปทัวร์เนี่ยน่าจะกลับมาในช่วงครึ่งหลังของปี 2023 ครับผม
ครับก่อนจะถามคุณปลื้มว่าเอ๊ะมองยังไงต่อหุ้นในกลุ่มสนามบินและสายการบินขอนิดนึงนะเห็นว่าตอนนี้ทางการไทยอาจจะต้องประชุมปรับเปลี่ยนเงื่อนไขกันบ้างเล็กน้อยเพราะว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าไปตั้งกฎเกณฑ์เพื่ออะไรหลายๆอย่างกับนักท่องเที่ยวจีนก็อาจจะไปกระทบนักท่องเที่ยวที่จะมาจากที่อื่นก็อาจจะมีการชะงักหรือว่า
ได้ครับ
ชะลอการจองห้องการจองกรุ๊ปทัวร์ต่างๆด้วยตรงเนี้ยมีน้ำหนักไหมมีนัยยะไหมครับคุณปลื้มครับ
ผมคิดว่าผู้ประกอบการรวมถึงหน่วยงานภาครัฐเนี่ยมันก็ต้องร่วมมือกันนะครับแต่ว่าผมคิดว่ามาตรการเนี่ยคงไม่ได้เข้มข้นมากนะครับโอเคอย่างอินเดียเนี่ยเขาก็มีมาตรการในการที่จะ คัดกรองนักท่องเที่ยวจีนพอสมควรนะครับคนนักท่องเที่ยวจีนที่บินไปยังอินเดียเนี่ยหรือไปยุโรปเนี่ยเขาก็มีมาตรการที่ค่อนข้างเข้มข้นนะครับแต่ผมคิดว่าทางบ้านเราเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเทไปทางที่เป็น มาตรการที่ไม่เข้มข้นมากนะครับเนื่องจากว่าเดิมเราเนี่ยพึ่งพานักท่องเที่ยวจีนค่อนข้างเยอะนะครับก็ น่าจะมีผลต่อเศรษฐกิจค่อนข้างเยอะนะครับถ้าสมมติว่าเราไปใช้มาตรการที่เข้มข้นนะครับ
ครับเอาละครับเดี๋ยวตามดูกันแล้วกันนะครับ
นะครับ
ทีนี้โยงหน่อยว่าถ้านักท่องเที่ยวจีนนะกำลังมาแล้วตอนแรกเป็นกลางบนนะเป็นนักธุรกิจนะแล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับที่เหลือน่าจะทยอยตามมาโดยเฉพาะน่าจะชัดมากขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปีนะครับ ขอนะผลกระทบต่อหุ้นในกลุ่มสนามบินกลุ่มนี้เนี่ยเต็มๆตรงๆเลยไหมครับคุณปลื้มครับ
แน่นอนครับมันก็ได้ก่อน ได้ก่อนนะครับแล้วก็ ต้องเวทไปที่ฝั่งของ valuation ด้วยซึ่งมันก็ตลาดเนี่ยก็รับรู้ไปพอสมควรด้วยนะครับ เดิมทีเนี่ยจีนเนี่ยมันก็อย่างที่ผมบอกมัน 30% ของจำนวนนักท่องเที่ยวทั้งหมดในช่วงก่อนโควิดนะครับแน่นอนพอ สายการบินเนี่ย โทษครับสนามบินเนี่ยได้ก่อนนะครับแล้วก็คิดว่า มันอาจจะมีการลุ้นที่จะกลับมาทำกำไรเนี่ยได้เร็วนะครับอย่าง AOT เนี่ย เดิมเนี่ยเราคาดการณ์ว่าอย่างไตรมาส 4ของเขาเนี่ย ที่หมดไปนะครับแล้วก็ตอนนี้เป็นไตรมาส 1ของเขาซึ่งจะเริ่มที่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็คิดว่าจะลุ้นกลับมา คาดว่ากลับมาทำกำไรได้นะครับแต่ว่าเดิมของเราเนี่ยคาดการไว้ขาดทุนประมาณ 200-300 ล้านบาทนะครับแต่คิดว่าไตรมาสหน้าเนี่ยพอเริ่มมีจีนเริ่มมาตั้งแต่หลังตรุษจีนนะครับแล้วก็หลังปีใหม่ของเขาเนี่ย Lunar New Year คิดว่า นั่นจะมีกำไรได้แล้วนะครับสำหรับตัวของ AOT นะครับเช่นเดียวกับ AV นะครับหรือว่า Asia Aviation นะครับตัวนี้ก็เดิมทีเนี่ยก่อนช่วงก่อนโควิดเนี่ยตัวของรายได้ที่มาจาก route จีนเนี่ยคิดเป็นประมาณเกือบ 30% นะครับก็คิดว่าการปรับประมาณการสำหรับสายการบินเนี่ยไม่ว่าจะเป็น AV หรือ BA เนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะมีนัยยะพอสมควรนะครับสำหรับตัวของนักท่องเที่ยวจีนนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตแจ้งให้ทราบอีกด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับโปรหลักสูตรปิดออนไลน์ของ Money Plus ออนไลน์ตั้งแต่1ถึง11 นี่คือสมัคร1หลักสูตรได้รับส่วนลด 40% สมัครหลักสูตรที่2ได้รับส่วนลด 40% และ หนังสือเล่มนี้ครับดีมากคนเขียนเป็นหมอชาวเกาหลีใต้เล่นหุ้นเองและเปิดคลินิกบำบัดคนเครียดจากการติดหุ้นด้วย นะเวลาเขียนเนี่ยเขาก็จะมีมุมของทั้งการที่เขาเป็นผู้ลงทุนเอง นะแล้วก็บำบัด นะก็จะฟังปัญหาของคนที่เล่นหุ้นและติดหุ้นเนี่ยนะหมอเนี่ยเขาก็จะมีวิธีนะเป็นจิตแพทย์ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ บำบัดเยียวยาตัวเขาต้องเข้าใจแล้วก็พอฟังปัญหาจากคนไข้ของเขาอ่ะที่มีปัญหาเรื่องติดหุ้นเล่นหุ้นติดเนี่ยมาปรึกษาเนี่ย ก็จะกลั่นกรองออกมาเป็นองค์ความรู้ที่สำคัญและน่าสนใจหนังสือเล่มนี้ผมชอบเพราะว่า นะมันสอดคล้องกับปัญหาที่ผมเองเจอโดยตรงด้วยแล้วก็มีมิตรรักแฟนคลับหลายๆท่านก็สะท้อนปัญหามาจึงนะเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ดีอีกเล่มหนึ่งนะครับเป็นหนังสือที่ดีอีกเล่มหนึ่งที่อยากจะนำมามอบให้นะในโปรนี้นะครับนะสนใจเชิญนะครับ สำหรับ Money Plus ออนไลน์ 1-11 เลือกมา 1 หรือ 2 หลักสูตรก็ได้นะครับก็ได้รับโปรนี้ไปสนใจก็สแกน QR Code ครับสแกน QR Code หน้าจอหรือว่า Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสนใจก็ เชิญได้เลยนะครับสำหรับ Money Plus ออนไลน์ของเราทั้ง 11 หลักสูตรกับโปรนี้นะสมัคร 1 หลักสูตรลด 40% หลักสูตรที่ 2 ลด 40% และแถมหนังสือเล่นหุ้นให้รวยกำไรอย่าใช้ใจนำสมองเรื่องนี้มูลค่า 255 บาทมอบให้ด้วยนะครับสนใจก็ เชิญได้เลยนะครับและโปรสุดคุ้มครับนึกอะไรไม่ออกโปร 16 ครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับคุ้มจริงๆสำหรับสายเทคนิค 3 เล่มนี้ต้องมีไว้ อยู่ในห้องเทรดของเรานะครับ Candlestick Charting อันนี้เล่มใหม่ล่าสุด 1,290 Chart Pattern อันนี้เป็นฉบับ ปรับปรุงใหม่ 1,200 บาท และ Elliott Wave Trading อันนี้ก็ใหม่ก่อนหน้านี้เช่นเดียวกัน 990 บาทราคาเต็ม 3 เล่ม 3,480 เหลือเพียง 3,130 ส่งฟรีและได้รับของที่ระลึกเป็นกระเป๋าผ้านะสุดเท่เลยจากสำนักพิมพ์ Think Beyond 3 ชิ้นนะครับสนใจเชิญนะครับ สแกน QR Code หน้าจอ หรือทักเรามาทาง LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสนใจก็เชิญได้เลยนะครับ